โอเคครับ นี่พบกับวงคอนเสิร์ตวงนอนเล่นนะครับ สัมภาษณ์ทีละคนครับ อันนี้ นักร้องที่นอนชื่ออะไรนะครับ
ปื้มครับ
โอเคครับมือกีตาร์ชื่ออะไรครับ
ชื่อโอครับ
มือกลองคาฮองชื่ออะไรครับ
ชื่อมีครับ
มือ percussion น้อยชื่ออะไรครับ บอลคนตัวเล็กนี่ชื่ออะไรครับ
บอลครับ
คนนี้นะฮะ โอเค วันนี้จะมาร้องเพลงอะไรฮะ
พลังรักครับ
โอเคครับ พร้อมยังเชิญเลยครับ แหมคอนเสิร์ตนอนเล่นนะครับ ปอมานี่ นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่ง นั่งลง พวกนั่งลงอ่ะ อ๋อ ไอ้ผู้ชมนั่งดูด้วย แหมนักร้องนอนร้อง
ทำความดีต้องแสดง มันมีพลัง ทำอะไรได้ทุกอย่างพลังแห่งรัก มันมีพลัง จะทำอะไรได้ทุกอย่าง
อ๋อนะฮะน้องๆจากเรียนสอนคนตาบอดมกุฏคีรีวันเขาใหญ่นะ
ไม่เคยยอมไม่อาจต้านทนไหว แสดงออกมาตามอารมณ์จะพาไป ตัวคนเองบางครั้งไม่อาจรู้
ช่วยกันร้องครับ
ไม่แน่ใจ
ได้ความดีต้องแสดง
โอ้
พลังแห่งรัก มันมีพลัง ทำอะไรได้ทุกอย่างพลังแห่งรัก มีพลัง ทำอะไรได้ทุกอย่
ใครอยู่เหนือคุณ มันกำหนดมาให้คุณเป็นอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้ทุกอย่าง โอ้โหนะเราจะลง YouTube นะฮะ วงนอนเล่นนะ โอ้สบายจริงๆนะ เราเจอกันใน YouTube นะฮะอีกสักครู่แล้วกันนะ ไป จากละคร
ดีต้องแสดง
ดูนายโอปอนะครับ
ทำอะไรได้ทุกๆอย่างพลังแห่งรัก
เอ้ยเอ้ย
ทำอะไรได้ทุกๆอย่าง
โอ้ เอ้ยเอ้ย วันนี้พลัง
ทำอะไรได้
เพลงพลังรักนะครับ จากวงนอนเล่นนะฮะใช่ อ๋อ โอ้ ทุกอย่าง รักได้ทุกคำในทุกอย่าง จริงทุกอย่าง ทุกอย่าง รักที่คุณเป็นในทุกอย่าง จริงทุกอย่างจริงทุกอย่าง และคุณทำในทุกอย่าง จริงทุกอย่าง จริงทุกอย่าง รักที่ทำในทุกอย่าง
ว่าจะทำเหมือนจริงเลยพี่โอ
สุดยอดเลยอ่ะ โอเคขอบคุณครับ เอ้านักร้องหลับแล้วมั้งนะวันอ่ะ เออ
ไม่หลับครับ
เข้าแล้ว โอ้นักร้องเมื่อหลับ
ดูเอา
เออ